สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิติกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มารับคำท้า อี พี ที่ห้านะคะ อี พี ที่ห้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะเขาก็บอกว่าชอบแต่ไม่ slow นะคะเราก็เลือกเป็นโดนัทนะคะ คือชอบมาก แต่มันไม่มีความ slow ไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองก็คือ Squishy ที่เหมาะกับเด็กเราก็เลือกเป็นหัวเห็ดนะคะ เพราะว่ามันจิ๋วนะคะ ไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะก็คือ Squishy สีฟ้ากับสีชมพูเราก็เลือกมาเป็นนี่ค่ะ สีฟ้าก็จะเป็นหัวเห็ดชิ้นเดิม แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ Royal Soft เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือ Squishy ที่เด็กต้องอยากกินเราก็นำมาเป็นทาร์ตไข่นะคะ เราไม่ค่อยชอบนะชิ้นนี้บอกเลย เราไปดูข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะก็คือ Squishy ที่เป็นสีขาวเราก็เริ่มมาเป็นทาเก๋านะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ